อ้าวลำไหนวะเนี่ย โอ้พระเจ้าจอร์จ เจอไม่ซ้ำเลยวะ
อืมของเกิน เกิน อุ้ย ไม่ต้องใช้เชนก็ได้วะ
ใช้ก็ดีนะ
มาไม่
สวัสดีครับ
ทันปะ
พี่แคมป์อะไรเนี่ย มันไอรอนสองเลยอ่ะเอาจม
กดวิดน้ำอย่างนี้ อุ้ยนี่ไม่ต้องถึงมือดิ
มันไอรอนสองไปได้ ก็เปิดคลิปให้หน่อย
คลิปอะไรอะไรครับ
เปิดคลิปให้หน่อยสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ อ่าเปิดคลิปให้หน่อย
อ๋อได้ครับ
เปิดคลิปให้หน่อยครับ
ต้อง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 บอกว่าไงครับ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นพูดเล่น
เออจานบิดไปแล้วเหรอ
ลำเดิมมาเปล่า แล้วมันอย่างเอาอ่ะพี่ชาย
เออมันเอาจริงลำนี้มันเอาจริง อุ้ยไม่โดนได้ไงวะ แปลกอะ
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงสมองทำไม เน็ตมือ
เอา
อ้าว
อยู่ข้างล่างหมดเลย
ไปป่ะ ไปบอกนะ
จารย์ผิดเห็นชื่อเหรอว่าใช่อ่ะ
เห็นชื่อเห็นชื่อ
โดนหนักเลยโดนหนัก
<laughs> ชาวอินโด
โดนหนัก
เขาเล่นอยู่ในดิสไลอ่ะพี่เบน เนี่ยผมเห็นอยู่ อื้อ
อุ้ย
อ้าว
แม่นอะไรจังอ่ะ
ปั๊มปั๊มเดี๋ยวพี่บล็อกให้ ปั๊มปั๊ม
อ้าว กูจะตายไงไอ้สัส
<laughs>
เอ้าเฮีย
ผม
เอา
ขนอนหมด
จะ
ว่า เอาว่าเอาว่า ดิเดอร์
จะมีรู้จักเหรอคนชื่อ
พี่เล็กพี่เล็ก เคยเจอพี่เมื่อก่อนผู้เล่นเก่าอะ ขับขับโคตรดีอ่ะบอกเลย สไนแม่นเลย
โหดเกิน
เล่นระยะ อ่าเล่นไปนะ
เรียบร้อย ทำงานไม่เหลือแต่ข้อแล้วครับ
อุ้ยอุ้ย
เรือมันหนัก
คอยกันดีเกิน
ไปบอกนะพี่ยิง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 อ่ะ แต่ถ้ามันยิงโดนโดน damage ปุ๊บพี่พี่ออกเลยนะเมื่อเมื่อแบบอีโก้อยู่ต่อนะ
อืมแม่นจริง
จริง
อ้าว
โอ้โหมันเยอะจริงๆแล้วอ่ะ
ทำไมมันเอาไอดีลองมาเล่นหน่อยอะ
ดีหลักเวลตันหรือเปล่า
ไม่พี่ล่าสุดที่ดูไว้อะประมาณเกือบสี่ร้อยเองฝั่งอาเซีย เป็นปีแล้วมั้งพี่ เอาไปตายนะชาวินตายนะ
ว่างน้ำตัวนึง หรือมันลงมาเอาวะ
เออสวย
ลงมาลงบน
โอ้โอ้
โหดเกิน
จับแคนนอนไม่ได้เมื่อก่อนตอนเจอไอ้เหี้ยคมเย็น ยิงไม่ออกปิงติดปิงกับชาวินเลย
เจอของจริง
เออ
ตาย
พี่ไม่ต้องถามนะทำไมไอ้ทีมันจะอะไรแม่นอะ พี่ดูจอมันเองอะพี่แม่งโคตรยืดอะ ไอ้เหี้ย พี่กระโดดปิดหน้าต่างไม่ได้เหรอพี่ ป๊อป เหลือไอ้ชายตายอ่ะ
แสดงว่าตอนแรกอะไอ้ชาวินไม่ได้ตายครับไอ้ผมเชื่อทีอะไรตายมันอ้วนสองคนเลยทำไอ้ตัวอ้วนหมดเลย
เออสวยสวย
เรียบร้อยเหรอ?